เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยาไล่แมลงจากฝักคูนนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทุบฝักคูนก่อนนะครับ คือเราจะทุบให้ค่อนข้างที่จะละเอียด สาเหตุที่เราต้องทุบนะครับ คือเราต้องการตัวที่เป็นแผ่นแว่นนี้นะครับ ในฝักคูนเนี่ย เพราะว่าตัวสรรพคุณเนี่ยจะเป็นตัวน้ำยางดำๆเหนียวๆนี่นะครับ ตัวนี้อัตราส่วนในการผสมเนี่ยในการหมักเนี่ยไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอนนะครับ ก็คือเรามีน้ำส้มสายชูหนึ่งขวด เราก็จะหมักฝักคูนเนี่ยเอาให้น้ำส้มสายชูท่วมก็พอนะครับ เมื่อเราทุบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาใส่โหลเพื่อหมักนะครับ ให้น้ำส้มสายชูเนี่ยท่วมพอดีนะครับ คือเราใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งขวด ถ้าไม่ใช้น้ำส้มสายชูนี่เราเอาเป็นเหล้าขาวก็ได้นะครับ ใช้อุปกรณ์ยัดลงไปหน่อยนะครับ ให้เขาโดนน้ำให้เสมอกัน คือวิธีทำก็มีแค่นี้นะครับ คือทำง่ายๆ หลังจากที่เราผสมทุกอย่างลงในโหลแล้วนะครับ แล้วก็จะปิดฝาแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มธรรมดานะครับ ตัวนี้ใช้เวลาหมักอยู่อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เราไปฉีดพ่นในพืชผักใช้ในอัตราส่วนคือ สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นเวลาเย็นเพราะว่าช่วงเวลาเย็นเนี่ยพวกแมลงพวกหนอนจะเข้ามาทำลายพืชผักนะครับ คือต้นทุนในการทำน้ำยาไล่แมลงจากฝักคูนนี่นะครับ ก็คือมีเฉพาะค่าน้ำส้มสายชูหนึ่งขวดนะครับ ก็คือไม่ถึง ยี่สิบ บาท แล้วก็มันเป็นวิธีทำที่ง่ายนะครับ ฝักคูนก็หาง่ายครับ ทำง่ายๆ ใช้ได้จริงแล้วก็ประหยัดปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ครับ